ป่าไม้กาญจน์เข้มสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตชด.ฝ่ายปกครองลาดตระเวนป้องกันการทำลายป่ารวบ2มอดไม้คาตออีกรายขนประดู่แปรรูปโดนรวบกลางทางนายชัยวุฒิอารีชนผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่10ราชบุรีและนายเนรมิตเหลืองอร่ามฟ้านายอำเภอไทรโยคได้สั่งการให้นายไพโรจน์เขียวแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.7บ้องตี้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้กาญจนบุรีและเจ้าหน้าที่สายตรวจปราบปรามสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่3บ้านโป่งกรมอุทยานสนธิกำลังออกตรวจปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างเคร่งครัด โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นายไพโรจน์เขียวแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาได้รับแจ้งจากนายสยามทองใบเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประจำหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาว่าพบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้ 4099 ราชบุรีบรรทุกไม้แปรรูปไปตามถนนสายอ่างเก็บน้ำเขาเขียวหมู่ที่2ตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยคจึงเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งจึงนำกำลังข้างต้นเดินทางไปสมทบพร้อมประสานกำนันตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยคเดินทางไปร่วมตรวจสอบไปถึงพบเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดรถยนต์กระบะพร้อมควบคุมตัวนายอนุชาคนขับเอาไว้แล้วจากการตรวจสอบพบไม้แปรรูปอยู่บนรถยนต์กระบะจำนวน3แผ่นจากนั้นจึงนำตัวนายอนุชาไปสอบสวนเพิ่มเติมที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.ท่าเสาโดยนายอนุชาแจ้งว่าได้รับการว่าจ้างจากนายทุนรายหนึ่งให้นำไม้แปรรูปไปส่งในพื้นที่บ้านหนองสามพรานตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีโดยได้ค่าจ้างเป็นเงินจำนวน 2,500 บาทและนอกจากนี้ยังมีไม้แปรรูปอีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนเอาไว้ภายในบ้านในพื้นที่ตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยคเจ้าหน้าที่จึงให้นายอนุชานำพาไปตรวจสอบไปถึงพบเป็นบ้านปูนชั้นเดียวภายในพบไม้ประดู่แปรรูปจำนวน3แผ่นเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลางจากนั้นจึงเคลื่อนย้ายมาเก็บรักษาเอาไว้ที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาและจากการตรวจสอบไม้ประดู่แปรรูปทั้ง6แผ่นเป็นไม้สภาพใหม่สดโดยไม่มีรอยดวงตราตีประทับเอาไว้เจ้าหน้าที่จึงนำตรามาตีประทับตรวจยึดซึ่งไม้ทั้ง6แผ่นมีมูลค่าตามท้องตลาดประมาณ 41,300 บาทหลังจากนายอนุชายอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคดำเนินคดีตามกฎหมายนายไพโรจน์เขียวแก้วหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1ท่าเสาเปิดเผยว่าต่อมาวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1 ท่าเสา เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้กาญจนบุรี รวมทั้งเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้ากองกำลังสุรศรีและเจ้าหน้าที่ตชด.ที่ 136 ได้ร่วมกันออกลาดตระเวน ปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้ เมื่อไปถึงป่าบ้านทุ่งมะเซอย่อ หมู่ที่ 4 ตำบลบ้องตี้ อำเภอไทรโยค เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงดังคล้ายเลื่อยยนต์ มาจากภายในป่าบนภูเขา เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเดินเท้าขึ้นไปบนเขา ซึ่งเป็นต้นทางของเสียงเลื่อยโซ่ยนต์ เมื่อไปถึงพบชายจำนวน2รายกำลังช่วยกันใช้เลื่อยโซ่ยนต์โค่นต้นประดู่และตัดออกเป็นท่อน เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมตัวชายทั้งสองรายเอาไว้ ทราบชื่อคือนายกิตติศักดิ์อายุ 29 ปี และนายเสกสรร ทั้งสองเป็นชาวตำบลวังกระแจอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี จากการตรวจสอบโดยรอบพบต้นประดู่ถูกตัดโค่นลักษณะล้มคาตอ โดยถูกตัดออกเป็นท่อนจำนวน 6 ท่อน พร้อมเลื่อยโซ่ยนต์จำนวน1เครื่อง เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเอาไว้เป็นของกลาง โดยผู้ต้องหาทั้งสองรายให้การว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเดินทางมาถึงพวกตนทั้งสองกำลังเก็บข้าวของและอุปกรณ์เลื่อยโซ่ยนต์เพื่อเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านพัก เพราะพวกตนตัดทอนต้นไม้ออกเป็นท่อนเสร็จแล้ว ซึ่งพวกตนได้ตัดโค่นต้นประดู่ในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาและตัดทอนเป็นท่อนแล้วเสร็จในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาส่วนไม้ที่ได้มาต้องการนำไปแปรรูปเพื่อสร้างบ้านอยู่อาศัย หลังจากผู้ต้องหาทั้งสองยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรไทรโยคดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป